เออ อยู่ซื่อๆมันยังมาตัดได้แหม เขาสิไหมสันนี่ล่ะ คันผู้จัดการบ่เว้าภาษาอีสานแล้ว เสียเบียร์สองลังหนึ่งคนนะจ๊ะ โอ้ย มันไปแล้วนะจ๊ะ โอ้ย สิเฮ็ดจั่งใดเนาะ จะอย่าบีบบังคับมันผู้จัดการหลาย เป็นนำผู้จัดการนี่แหละ ละเลยหลาย อันมื้อใดเขาก็ขอภาษาอีสานมา ก็ลืมหน้าลืมหลังเด้ บ่ทันได้เว้าเด้บัดเนี้ย มื้อนี้ <coughs> ไฟบังคับได้จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ผู้จัดการขอเอาอกเอาใจพี่น้อง โอ้ย เกือบภาษาไทยหลุดออกมาแล้ว ก็ซ่าง <laughs> นึกคำอีสานก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ฉันบ่ได้เว้าหลายมื้อแล้ว <coughs> อย่าว่าซั่นเด้ อย่าว่าซั่นเถาะ ขนาดรับตำแหน่งเจ้าของก็ยังลืมตำแหน่งเจ้าของนะ <laughs> หาลางเทื่อเด้อ อาศัย FC ช่วยนะ เอ้า มันไปภาษาไทยแล้วเด้อบัดเนี้ย อาศัย FC นั่นล่ะซอย ซอยฉันแหน่ อิหยังแหน่ เพราะว่าฉันนั่นก็ <coughs> มาหยังอีพ่อ โอ้ย แม่เฮ็ดคลิปอยู่ <laughs> โอ้ย เขาบ่ให้เว้าไทยกะดอกกะเดี้ยดอก ก็อยากเว้าภาษาอีสานนี่แหละ แม่นหยัง อา อยู่ไสล่ะ โอ้ มาฮอดละติอีพ่อ <laughs> ผู้จัดการมานอร์เวย์ <laughs> โอ้ย ภาษาไทยมันไปแล้ว ผู้จัดการมานอร์เวย์ <coughs> เขาสิไปเบิ่งบ้านพักตากอากาศนำกัน มื้อวันอังคาร <laughs> ก็แล้วแต่เด้ อยู่ไสล่ะหือ นอนทางหาตื่นเด้ โอ้ย จั่งหาเฮ็ดคลิปได้สองสามคลิปหนึ่งแหม โอ้ย FC ก็สำบายดีหั้นล่ะ เฮ็ดจั่งใด คือจะบ่ถามฉันแหน่ <laughs> หั้นล่ะ เอ้ย เอาพู้นแหล้ว ก็ไปสวยแหน่จักหน่อยตั่ว ผัวฉันก็ <laughs> ผัวน้องก็ 81 ปีแล้วเด้ เขาก็เมื่อยเนาะ เอา เฮาก็สิส่ำเช้ากันนอนตื่นสวยแหน่จักหน่อยหั้นล่ะ เอ้ย ก็กินอาหารเช้าพู้นแหล้ว แล้วจั่งไปประมาณ 11 โมงเที่ยงพู้นน่ะเด้อ เออ ไปโลด ไปถ่ายรูปถ่ายลาบนะ ไปโลด ไปก่อนเด้อ อันน้องก็สิไปเรื่อยๆ นั่นแหละ ไปคือรถขายปลานั่นแหละ เออ ขายปลาแดก ฟ้าวก็บ่ได้ดอก เพราะว่าอายุเหลือน้อย คันสิขับเองก็บ่ให้น้องขับ เพิ่นสิขับเอง เฮ็ดจั่งใดล่ะ น้องขับ น้องนั่งมอ น้องก็เตรียมเหยียบเบรกร้อย <coughs> ดึงเบรกมือพู้นล่ะเด้ เบรกมือมันก็ไปอยู่ไสบุ เออ คลิปมันไปหลายแล้วอีพ่อ จั่งเว้ากันทีหลัง เออ ให้อีแม่เว้าแล้วก่อน มันไปหลายโพดแล้วเนี่ย บ่จักสิเว้าหยัง เว้าค้างไว้นะแหม เออ ตี 1 5 นาทีแล้วเนี่ย นอนโลด เดี๋ยวฉันนั่นเฮ็ดอันนี้แล้ว ฉันสิเว้าให้ฟัง วางสายแล้วเด้พี่น้อง <laughs> โดนฉันใส่อารมณ์ลงไป พู้นน่ะ ก็ซ่างเถอะ ผู้จัดการโทรมา ผู้จัดการเก่า เพิ่นเกษียณแล้วล่ะ แต่ว่า โอ้ย คอสั่นน่ะงอกๆ แงกๆ ย้านภาษาอีสานมันหลุดเด้พี่น้องเอ้ย คิดเบิ่งเด้อ เออ จักสิเว้าหยังแล้วบัดนี้ ลืมแล้วแหละ <laughs> มันฮอดหม่องใดแล้วพี่น้องเอ้ย จำบ่ได้แล้วเด้อบัดนี้ เฮ็ดจั่งใด เออ เอาใหม่เนาะ <laughs> เออ เอา เว้าไปโคโลโคโลเลยเนาะ เออ ก็เว้าโคโลโคโลเลย โอ้ย ลืม เขาโทรมาแล้วลืมบัดเนี่ย บ่รู้ว่าฮอดตอนใดแล้ว เออ พี่น้องเอ้ย ฉันจำเป็นต้องตด <laughs> ฉันจำเป็นต้องตัดคลิปนะ พี่น้อง มันลืมแล้ว เว้า ถ้าฉันเว้าลาวนี่มันสิไปจรวดเด้ ถ้าฉันเว้าไทยก็ไปจรวดเด้บัดเนี่ย เอาละ เอาส่ำนี้ละ ก็ซ่างเลย ฉันบ่ตัดดอก ถือว่าความสนุกคลายเครียดในความบันเทิงนะ โอ้ พูดแล้ว มันไปภาษาไทยแล้ว เอาพี่น้องเอ้ย ลูกอกลูกใจแท้เนาะ ไฟบังคับนะ สิถอดฮอดกวนหัวนมออกมาเล่นก่อนนะ <laughs> มันจั่งนึกได้พุ้นเด้ เออ กะซ่าง เว้าหยอกซื่อๆ เด้ ฉันขอตัดก่อนนะ เออ มันลืมแล้วเด้ เออ ไปบ่ได้แล้ว ตัดจักหน่อย